ทำไงก็ได้ไอ้คีนใจเต้นจนมากอดมึงไง อดีอาจารอาจรพี่แล้วตายแล้วโอ้โไม่หมือนี่คุยไว้เลยพีไม่บอกว่าไม่ต่อยเลยพี่มึงเล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ยตกใจหมดเลยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ไหวแต่มึงบอกว่าเชื่อใจพวกกูทำไงก็ได้ไอ้คีนใจเต้นจนมาก่อนมึงไงเพรกะกูทำเต็มที่แล้วเนี่ยตาบกดูดิ เวลาทันกลัวก็น่ารักเหมือนกันเนาะคิงกับเจเตะเจ็บจนโค้เลยพี่